สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาดูรถเจ็ดที่นั่งนะครับผมหรือว่ารถครอบครัวนั่นเองนะครับ โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับบัสเลอร์นะครับหนึ่งร้าน makmee นะครับร้านรถยนต์มือสองคุณภาพดีคุณภาพเยี่ยมที่สุดในพิษณุโลกนะครับผมวันนี้มาพบกับคันนี้เลย ISUZU มิว เซเว่น ปี สองพันเก้า นะครับรุ่น สามจุดศูนย์ i-Tech วี จี เอส Turbo นะครับผมคันนี้นะครับขายเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสีขาวคันนี้นะครับไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะครับคันนี้แล้วก็มีคิ้วโครเมียมสวยงามนะครับแล้วก็ยางยางใหม่ๆเลยนะครับยางปียี่สิบนะครับผมดอกยางเหลือเยอะนะครับใช้งานได้อีก หนึ่ง สอง สาม ปีได้เลยนะครับสบายๆนะครับขอบสิบเจ็ดนะครับคันนี้บันไดข้างนะครับเป็นคู่ตัวเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับก็มือจับนะครับก็เป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็มีกันสาดติดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ราวหลังคาก็สวยงามนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับนะครับอันนี้เติมดีเซลนะครับมาดูด้านท้ายกันนะครับด้านท้ายเนี่ยก็จะมีสเกิร์ตให้ด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวลองเปิดฝาท้ายดูมีกล้องมองหลังด้วยนะครับตัวนี้อ้าวสวยงามเลยนะครับคันนี้โครงสร้างด้านท้ายก็เดิมๆทั้งหมดนะครับก็จะมีที่ชาร์จไฟตัวนี้ด้วยนะครับแม่แรงเครื่องมือนะครับอยู่ตรงนี้อันนี้ก็เป็นพรมนะครับพรมเป็นแบบหนังนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันอ่าเบาะหลังก็มีที่วางแก้วสวย ลองไปนั่งดูเลยไหม เอาที่นั่งเบาะกลางแถวที่สองโอ้โหกว้างกว่าที่คิด มีปรับแอร์ด้านหลังด้วยนะครับผม มีไฟครบนะครับปรับแอร์ซ้ายขวา มีทั้งสองฝั่งนะครับ มีที่แขวนของอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับ น่ะ ที่วางอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด ที่ห้อยของนะครับ โอ้อเนกประสงค์จริงนะครับตัวนี้ที่วางแก้ว เบียร์แก้วขวดอะไรได้หมดนะครับ ที่วางขวด ต้องใส่ของ จอด้วยนะครับเปิดยังไงเปิดอย่างนี้ ปึ๊บจอประมาณเจ็ดนิ้วนะครับตัวนี้ อ่ามีไฟให้ด้วยนะครับ ถือว่า ไว้ให้ลูกดูการ์ตูนในสบายเลยนะครับตัวนี้ อ่าถือว่า ครบเครื่องนะครับคันนี้เป็นรถครอบครัวที่แบบมีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ สวยนะครับ มาดูด้านหน้ากัน อ่าเป็นกระจกไฟฟ้ากุญแจรีโมทนะครับตัวนี้มีกุญแจให้สองดอกเลย ลองเปิดดูนี่กระจกไฟฟ้า พับไฟฟ้าด้วยนะครับ นะครับถุงลมคู่หน้านะครับตัวนี้ อ่าพวงมาลัย power นะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทดู อ่าโอ้เลขไมล์ หนึ่งแสนหกพันเอ้ยหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันนะครับตัวนี้แสนหกก็ปีละหมื่นกว่าเองนะครับผมรถสิบเอ็ดปีนะหมื่นนิดๆนะครับคันนี้ก็แทบไม่ได้ไปไหน จอดอย่างเดียวนะครับผม
ซื้อมาจอด
ถือว่าคุ้มมากนะครับ คันนี้ก็ส่งอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาท ส่งอยู่ แปดพัน กว่าบาท อ่าตอนนี้มีกระจก กระจก ส่องทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อ่าตอนนี้มีบลูทูธด้วยอันนี้ครับเจ้าของเดิมเชื่อมต่อบลูทูธมาเรียบร้อยนะครับ ที่เก็บแว่นนะครับผม <laughs> ไฟก็เปิดได้ปกติ
ของจริงนะเนี่ย
ใช้กด ง่ายๆนะครับตัวนี้
ของจริงนะ
อ่ะ แล้วก็ตรงกลางตัวนี้ก็ช่องแอร์นะครับ
เห็นไหม
ฉุกเฉินแล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับแล้วก็ตรงนี้ แล้วก็จะมีนาฬิกาอยู่นะครับแล้วก็ตัวนี้มีเป็นจอจอ ดี วี ดี สัมผัสเนาะ มีกล้องไหมเนี่ย อ่ะกล้องหลังก็ใช้งานได้ปกตินะครับมีแสดงอยู่นะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีครบนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วนะครับ มีรีโมทเนี่ยครับใช้งานรีโมท เครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะครับเป็นจอสัมผัสนะครับตัวนี้ อ่า เอฟ เอ็ม สัมผัสได้ไหม สัมผัสได้นะครับ อ่าโอเคครับผมอ่านี่เครื่องเสียงวิทยุใช้งานได้บลูทูธได้นะครับผม แอร์นะครับผมแอร์เป็นแบบปรับระดับนะครับมีไล่ฝ้าหลังนะครับ นี่หนึ่งสองสามสี่นะครับแล้วก็อุณหภูมิแอร์ เกียร์ก็ออโต้นะครับผม พี อาร์ เอ็น ดี สามสองหนึ่งปกตินะครับ แล้วก็จะมีปุ่มตัวนี้ให้ด้วยนะ power นะครับ power mode ก็คือโหมดเร่งแซงนะครับเพิ่มกำลังเครื่องยนต์เข้าไปนะครับใช้เร่งแซงหรือว่าขึ้นทางเนินชันนะครับอันนี้ก็เป็นเกียร์สามนะครับถอนเกียร์นั่นเอง เป็นสวิตช์ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับตัวนี้จะเร่งแซงก็กดเลยอันนี้เบรกมือแล้วก็จะมีช่องวางของที่เก็บของนะครับตัวนี้ก็เก็บของได้นะครับปึ๊บมีของแถมมาด้วยนะครับตัวนี้วางอยู่โอเคคู่มือใช้งานนะครับก็ยังมีอยู่นะครับคู่มือการใช้งานรถใหม่มากนะครับผมแทบไม่ได้เปิดเลยนะครับ
เอาไปจิบ
ถือว่าคุ้มค่านะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับ ISUZU มิว เซเว่น ปี สองพันเก้า คันนี้นะครับมีทั้งบลูทูธ จอ ดี วี ดี กล้องมองหลังครบเลยนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับแล้วก็เป็นเบาะหนังนะครับตัวนี้ หนังทั้งคันนะครับดูแลรักษาง่ายไปดูด้านหน้ากันต่อนะครับอ่า ตัวนี้ทำโช้คฝาค้ำกระโปรงมาเรียบร้อยเลยนะครับใช้งานง่ายมากนะครับสภาพเครื่องยนต์เนี่ยสวยงามนะครับผมเครื่องเดินรอบดีนะครับผมด้านหน้านะครับก็มีทำสีบ้างนิดหน่อยแต่ไม่มีชนหนักนะครับผมฝากระโปรงมีทำสีบ้างนะครับอ่าแต่
ไม่มีการปิดบังลูกค้า
อ่าเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้โอเคคันนี้นะครับผมขอฝากไว้ด้วยนะครับอ่ารถครอบครัวคันนี้เลยนะครับ มิว เซเว่น ปี สองพันเก้า นะครับผมเครื่อง สามพัน นะครับตัวนี้ราคา สี่แแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพัน บาทเท่านั้นนะครับผมช่องทางการติดตามของเรานะครับผมทางแฟนเพจ Facebook นะครับพิมพ์คำว่า makmee รถมือสองนะครับผมแล้วก็ Channel YouTube นะครับพิมพ์คำว่า makmee all car Service นะครับผมจะมีคลิปรีวิวรถต่างๆนะครับสามารถติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามไว้ได้เลยนะครับอ่าแล้วก็คันนี้นะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเข้ามาชมรถเข้ามาทดลองขับเข้ามาคุยเงื่อนไขกันได้นะครับผมหรือว่าใครไม่สะดวกมาก็ดูรีวิวแล้วก็โทรมาจองได้เลยนะครับเรามีบริการถึงบ้านนะครับคันนี้นะครับ ISUZU MU-seven นะครับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมอ่าก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ